เมืองดูไบสว่างไสวด้วยแสงไฟยามค่ำคืน ตึกระฟ้าสูงตระหง่านสะท้อนแสงดาว กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยในอากาศ ถนนเต็มไปด้วยรถหรูและเสียงหัวเราะ ท่ามกลางความมั่งคั่งมีเงามืดซ่อนอยู่ บ้านของนางสาวลลิตาเต็มไปด้วยความลับ เธอเป็นหญิงสาวที่ทุกคนในดูไบรู้จัก ผมยาวสีดำเงางามเหมือนผ้าไหม ใบหน้าสวยงามราวกับนางแบบ แต่ดวงตาของเธอซ่อนความเศร้า ลลิตาอาศัยอยู่ในวิลล่าสุดหรู สวนหน้าบ้านเต็มไปด้วยดอกไม้สีสัน กลิ่นมะลิลอยฟุ้งเมื่อลมพัด เพื่อนบ้านของเธอคือครอบครัวนายวีระ วีระเป็นชายหนุ่มรูปงามและมีเสน่ห์ ภรรยาของเขาคืออรัญญาหญิงสาวที่สงบ ทั้งสองดูเหมือนคู่รักที่สมบูรณ์แบบ แต่ลลิตารู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ ทุกคืนเมื่อเมืองเงียบสงบ เงาของวีระปรากฏที่หน้าต่างของเธอ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังจากระเบียง หัวใจของลลิตาเต้นแรงทุกครั้ง ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มจากสายตา การพบกันลับๆเกิดขึ้นในเงามืด ลลิตารู้ว่านี่คือสิ่งต้องห้าม แต่ใจของเธอไม่ยอมฟังเหตุผล ทุกครั้งที่วีระสัมผัสตัวเธอ ผิวของเธอร้อนเผาเหมือนถูกไฟ กลิ่นน้ำหอมของเขาติดในความทรงจำ ความลับนี้ทำให้เธอกลัวและตื่นเต้น แต่มีบางอย่างในตัววีระเปลี่ยนไป ดวงตาของเขาเริ่มมืดมิดและเย็นชา คำพูดของเคคมกริบเหมือนมีด ลลิตารู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา คืนหนึ่งเสียงฝีเท้าดังจากสวน ลลิตาใจเต้นแรงจนแทบหยุดหายใจ เธอมองผ่านม่านที่บางเบา เงาดำยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นมะลิ กลิ่นดินเปียกผสมกับความกลัว เธอแน่ใจว่าไม่ใช่วีระ เงานั้นสูงเกินไปและนิ่งเกินไป หัวใจของเธอเต้นดังเหมือนกลอง เธอซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของห้อง เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ ลลิตากำปั้นแน่นจนเจ็บ เธอไม่กล้าเปิดประตูให้ใคร คืนนั้นนอนไม่หลับเลยสักนิด เช้าวันต่อมาข่าวร้ายมาถึง เพื่อนบ้านพบรอยเลือดในสวน กลิ่นคาวเลือดลอยอยู่ในอากาศ ตำรวจเดินตรวจสอบทั่วทั้งวิลล่า ลลิตารู้สึกถึงสายตาที่จับจ้อง ทุกคนในย่านนี้เริ่มสงสัย อรัญญามองเธอด้วยสายตาแปลกๆ วีระหายไปตั้งแต่เมื่อคืน ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปที่ไหน ลลิตารู้สึกถึงความหนาวในกระดูก เธอเริ่มจำเหตุการณ์เมื่อคืน เงาดำนั้นอาจเห็นอะไรบางอย่าง หรือมันคือคนที่ตามล่าความลับ กลิ่นน้ำหอมของวีระยังคงติดจมูก แต่ตอนนี้มันผสมกับกลิ่นความตาย ลลิตาเริ่มค้นหาความจริงด้วยตัวเอง เธอเดินผ่านสวนที่เงียบสงัด พื้นดินนุ่มเหมือนซ่อนความลับ รอยเท้าจางๆนำไปสู่กำแพง กำแพงนั้นเชื่อมไปยังบ้านของวีระ ลลิตาก้าวข้ามไปด้วยใจสั่น ในบ้านนั้นเงียบเกินกว่าปกติ กลิ่นเครื่องเทศลอยจากห้องครัว แต่ไม่มีเสียงของอรัญญาเลย ลลิตาเห็นรอยขีดข่วนที่ประตู เหมือนมีคนพยายามหนีออกไป หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีก เธอผลักประตูเข้าไปอย่างช้าๆ ห้องมืดสนิทเหมือนหลุมศพ กลิ่นเหม็นคาวทำให้เธอคลื่นไส้ แสงจากโคมไฟเผยให้เห็นรอยเลือด มันหยดลงจากโต๊ะในห้องนั่งเล่น ลลิตาก้าวถอยหลังด้วยความกลัว เท้าของเธอสัมผัสของเปียกชื้น เธอมองลงเห็นเลือดบนพื้น ความหนาวเย็นไหลผ่านร่างกาย เสียงกรีดร้องดังในหัวของเธอ แต่ปากของเธอนิ่งเงียบสนิท ลลิตารู้ว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ มีบางอย่างเลวร้ายเกิดขึ้นที่นี่ วีระอาจไม่ใช่คนที่เธอรู้จัก หรืออรัญญารู้ความลับของทั้งสอง ลลิตารู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา เธอต้องหาคำตอบก่อนจะสาย แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความกลัว เงามืดในสวนอาจยังคงอยู่ และมันอาจกำลังจับตาดูเธอ ลลิตารู้ว่าเวลาเหลือน้อยลง ความจริงกำลังรอให้เธอค้นพบ แต่ความจริงนั้นอาจทำลายเธอ แสงแดดยามเช้าสาดส่องเมืองดูไบ ตึกระฟ้าสะท้อนแสงเจิดจ้าบาดตา กลิ่นกาแฟหอมฟุ้งจากร้านใกล้เคียง ลลิตายืนนิ่งหน้าประตูบ้านวีระ หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนกลองศึก รอยเลือดบนพื้นยังคงชัดเจน กลิ่นคาวเลือดทำให้เธอคลื่นไส้ เธอก้าวเข้าไปในบ้านที่เงียบสงัด พื้นหินอ่อนเย็นเยียบใต้ฝ่าเท้า เสียงลมพัดผ่านม่านดังแผ่วเบา ลลิตารู้สึกถึงสายตาที่จับจ้อง แต่ในบ้านนี้ไม่มีใครอยู่ เธอเดินไปที่ห้องนั่งเล่น โต๊ะไม้ขัดเงามีรอยขีดข่วน เหมือนมีคนต่อสู้อย่างรุนแรง ลลิตาสัมผัสขอบโต๊ะด้วยนิ้วสั่น มีบางอย่างติดอยู่ใต้โต๊ะ กระดาษเล็กๆชุบเลือดแห้งกรัง ลลิตาคลี่มันออกด้วยมือสั่นเทา ตัวอักษรเลือนลางเขียนด้วยลายมือ รู้ความจริงแล้วเธอต้องตาย ลลิตารู้สึกหนาวเย็นถึงกระดูก ข้อความนี้หมายถึงใครกัน อรัญญารู้เรื่องของเธอกับวีระหรือมีคนอื่นรู้ความลับนี้ ลลิตายัดกระดาษลงในกระเป๋า เธอต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เสียงฝีเท้าดังจากชั้นบน ลลิตาหยุดหายใจด้วยความกลัว เงยหน้ามองบันไดมืด เงาดำเคลื่อนไหวที่ปลายทางเดิน กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยลงมา มันไม่ใช่กลิ่นของวีระแน่นอน ลลิตาก้าวถอยหลังอย่างเงียบเชียบ ประตูหลังบ้านอยู่ไม่ไกลนัก เธอวิ่งออกไปในสวนหลัง กลิ่นดินเปียกผสมใบไม้เน่า ต้นปาล์มสูงใหญ่บังแสงแดด ลลิตาซ่อนตัวหลังกำแพงหิน หัวใจเต้นดังจนเจ็บหน้าอก เสียงฝีเท้าตามมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ลลิตาก้มมองผ่านช่องกำแพง เห็นรองเท้าบูทสีดำหยุดนิ่ง เจ้าของมันยืนอยู่อีกฝั่งกำแพง ลลิตากลั้นหายใจจนปอดแสบ มันรู้ว่าเธออยู่ที่นี่หรือ หลังจากนาทีที่ยาวนานเหมือนปี รองเท้าบูทนั้นหันหลังเดินจากไป ลลิตาถอนหายใจด้วยความโล่งงอก แต่ความกลัวยังคงก่อใจเธอ เธอต้องหาคำตอบให้เร็วขึ้น ลลิตากลับไปที่วิลล่าของตัวเอง ประตูหน้าบ้านมีรอยขูดไหม เหมือนมีคนพยายามงัดเข้าไป กลิ่นสีสเปรย์ลอยจากรอยขูด ลลิตารู้สึกถึงอันตรายรอบตัว เธอตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบ้าน ภาพมืดมัวแต่เห็นเงาคนแปลกหน้า ชายสวมหมวกยืนหน้าประตูเธอ เขาโยนบางอย่างลงในสวน ลลิตาพุ่งออกไปดูทันที ในพุ่มไม้มีกล่องเล็กสีดำ กลิ่นพลาสติกและโลหะลอยออกมา เธอเปิดกล่องด้วยมือสั่นระริก ข้างในมีแหวนทองคำเปื้อนเลือด ลลิตาจำแหวนนี้ได้ทันที มันเป็นของอรัญญาที่สวมเสมอ หัวใจของเธอหยุดเต้นชั่วขณะ อรัญญาตายแล้วหรือยังอยู่ ลลิตารู้สึกถึงเงามืดที่ใกล้เข้ามา เธอเก็บกล่องไว้ในลิ้นชัก ต้องไปหาตำรวจเดี๋ยวนี้เลย แต่ถนนหน้าบ้านเงียบเกินไป รถสีดำจอดอยู่นอกกำแพง กระจกทึบมองไม่เห็นคนขับ ลลิตารู้สึกถึงสายตาคู่หนึ่ง มันจ้องเธอจากที่ไหนสักแห่ง เธอตัดสินใจโทรหาตำรวจ แต่โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลย กลิ่นเหงื่อของเธอผสมความกลัว ลลิตาวิ่งไปที่ห้องปลอดภัย ประตูเหล็กหนักปิดลงแน่นหนา ในความมืดเธอได้ยินเสียงหัวใจ มันดังก้องเหมือนระฆังแตก ลลิตานั่งลงบนพื้นเย็นจัด เธอคิดถึงวีระและคำพูดเขา เขาบอกว่าไม่มีใครรู้เรื่องเรา แต่ตอนนี้ทุกอย่างพังทลายลง ลลิตาเริ่มสงสัยในตัววีระ เขาหายไปตั้งแต่คืนนั้น หรือเขาเป็นคนวางแผนทุกอย่าง กลิ่นน้ำหอมของเขายังหลอนเธอ ลลิตาค้นกระเป๋าเพื่อหากระดาษ ข้อความนั้นยังอยู่ในมือเธอ รู้ความจริงแล้วเธอต้องตาย มันอาจไม่ได้หมายถึงอรัญญา หรือมันหมายถึงตัวเธอเอง ลลิตารู้สึกถึงความหนาวในกระดูก เธอต้องหาทางออกจากที่นี่ แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยอันตราย เมืองดูไบที่สวยงามกลายเป็นฝันร้าย ลลิตารู้ว่าเวลาเหลือน้อยลง ความจริงอาจอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ความจริงนั้นอาจฆ่าเธอ เมืองดูไบเงียบสงัดในยามดึก แสงไฟจากตึกสูงสลัวลง กลิ่นฝุ่นทรายลอยในอากาศร้อน ลลิตานั่งอยู่ในห้องปลอดภัย ประตูเหล็กหนักแน่นเหมือนกำแพง หัวใจของเธอเต้นแรงไม่หยุด กระดาษในมือยังมีข้อความ รู้ความจริงแล้วเธอต้องตาย กลิ่นหมึกแห้งผสมกลิ่นเลือด ลลิตาคิดถึงแหวนของอรัญญา มันเปื้อนเลือดอยู่ในกล่องดำ เธอรู้สึกถึงความหนาวในกระดูก ต้องมีคนรู้เรื่องของวีระ ลลิตาตัดสินใจออกจากห้อง พื้นเย็นเยียบสัมผัสเท้าเปลือย เสียงลมพัดดังจากหน้าต่าง เธอคว้ากุญแจรถในลิ้นชัก ต้องไปที่สถานีตำรวจเดี๋ยวนี้ ลลิตาเปิดประตูบ้านอย่างเงียบ ถนนด้านนอกมืดมิดน่ากลัว กลิ่นยางรถยนต์ลอยจากถนน รถสีดำยังจอดอยู่นิ่งๆ ลลิตาก้าวเร็วไปที่รถของเธอ กุญแจในมือสั่นจนแทบหล่น เครื่องยนต์คำรามเมื่อสตาร์ทรถ ไฟหน้าส่องสว่างบนถนนว่างเปล่า ลลิตาขับรถด้วยใจเต้นระรัว กระจกมองหลังเผยเงาดำเคลื่อนไหว รถคันอื่นตามมาในความมืด ไฟหน้าของมันสว่างจ้าบาดตา ลลิตาเหยียบคันเร่งแรงขึ้น กลิ่นน้ำมันเครื่องลอยในรถ ถนนคดเคี้ยวผ่านตึกระยิบระยับ หัวใจของเธอเต้นดังเหมือนกลอง รถที่ตามมาขับใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ลลิตาเห็นเงาคนในกระจกมองหลัง หมวกสีดำปิดบังใบหน้าเขา ความกลัวเกาะกลุ่มหัวใจของเธอ ลลิตาหักพวงมาลัยเลี้ยวซ้าย ยางรถครูดถนนดังแสบแก้วหู กลิ่นยางไม่ผสมฝุ่นทราย รถที่ตามมาหายไปชั่วขณะ ลลิตาถอนหายใจด้วยความโล่งงอก แต่แสงไฟหน้ารถปรากฏอีกครั้ง มันตามเธอมาอย่างไม่ยอมแพ้ ลลิตาเลี้ยวเข้าซอยแคบๆ กำแพงสูงใหญ่บังแสงจันทร์ กลิ่นขยะเน่าลอยจากมุมถนน เธอจอดรถหลังตึกร้างเก่า ลลิตาดับเครื่องยนต์แล้วนั่งนิ่ง เสียงหัวใจดังก้องในหูเธอ ไฟหน้าของรถไล่ตามหายไป ลลิตาคิดว่าเธอรอดแล้ว แต่เสียงเคาะกระจกดังขึ้น ลลิตากรีดร้องในลำคอเงียบๆ ผู้ชายสวมหมวกยืนอยู่นอกรถ เงาของเขาทาบทับตัวเธอ กลิ่นบุหรี่จางๆลอยจากเขา ลลิตากดล็อกประตูด้วยมือสั่น ชายคนนั้นเคาะกระจกแรงขึ้น ลลิตาออกมาเดี๋ยวนี้เลย เสียงของเขาดังทุ้มและเย็นชา ลลิตารู้สึกถึงความตายใกล้เข้ามา เธอคว้าโทรศัพท์ในกระเป๋า แต่สัญญาณยังคงขาดหายไป ชายคนนั้นยิ้มในความมืด ฟันของเขาขาววาวน่าสะพรึงกลัว ลลิตาเหยียบคันเร่งสุดแรง รถพุ่งออกจากซอยแคบนั้น ยางครูดกำแพงดังเสียดหู กลิ่นโลหะร้อนผสมฝุ่นควัน ชายคนนั้นวิ่งตามรถเธอ เงาของเขายังอยู่ในกระจก ลลิตาขับรถไปยังถนนใหญ่ แสงไฟจากตึกสว่างขึ้นเล็กน้อย กลิ่นน้ำหอมแพงลอยจากรถข้างๆ ลลิตามองกระจกมองหลังอีกครั้ง รถสีดำนั้นหายไปแล้ว แต่ความกลัวยังคงก่อใจเธอ ลลิตาตัดสินใจไปที่บ้านเก่า บ้านที่วีระเคยพูดถึงครั้งหนึ่ง มันอยู่ในเขตชานเมืองดูไบ ถนนเต็มไปด้วยทรายและหิน กลิ่นทะเลทรายแห้งลอยในอากาศ ลลิตาจอดรถหน้าบ้านร้าง ประตูไม้ผุพังส่งเสียงดัง เธอก้าวเข้าไปในบ้านมืดมิด กลิ่นเชื้อราผสมฝุ่นเกาะจมูก พื้นไม้ส่งเสียงดังเอียดทุกอย่าง ลลิตาเห็นรูปถ่ายบนชั้นวาง มันเป็นภาพของวีระและอรัญญา แต่มีรอยขีดบนหน้าอรัญญา ลลิตารู้สึกถึงความหนาวในกระดูก มีบางอย่างผิดปกติในบ้านนี้ กลิ่นเลือดจางๆลอยจากห้องด้านใน ลลิตาเดินตามกลิ่นนั้นไป ประตูห้องนอนเปิดแง้มไว้เล็กน้อย แสงจันทร์ส่องผ่านรอยแตกหน้าต่าง ลลิตาเห็นเงาคนยืนในมุมห้อง หัวใจของเธอหยุดเต้นชั่วขณะ วีระนั่นคุณหรือเปล่า เสียงของเธอสั่นในความเงียบ เงานั้นหันมามองเธอช้าๆ ใบหน้าของมันมืดมิดเกินมองเห็น กลิ่นน้ำหอมของวีระลอยมา ลลิตาก้าวถอยหลังด้วยความกลัว พื้นไม้แตกดังใต้เท้าเธอ เงาคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม ลลิตาวิ่งออกจากบ้านทันที ลมเย็นพัดผ่านหน้าของเธอ กลิ่นทรายและความกลัวผสมกัน เธอกลับไปที่รถอย่างรวดเร็ว เครื่องยนต์คำรามเมื่อสตาร์ทใหม่ ลลิตาขับรถออกจากที่นั่น แต่ในกระจกมองหลังมีเงา มันนั่งอยู่ที่เบาะหลังรถ ลลิตากรีดร้องสุดเสียงในใจ ความจริงกำลังใกล้เข้ามาแล้ว แต่ความจริงนั้นอาจฆ่าเธอ ลลิตากรีดร้องในใจขณะขับรถ เงาที่เบาะหลังยังคงนิ่งเงียบ กลิ่นน้ำหอมของวีระลอยในอากาศ เมืองดูไบสว่างไสวด้วยแสงไฟ ตึกระฟ้าสะท้อนความมืดของคืน ลลิตาเหยียบคันเร่งสุดแรง ถนนเปียกชื้นจากฝนที่เพิ่งตก กลิ่นน้ำฝนผสมยางรถยนต์ กระจกมองหลังเผยเงาคลุมหมวก มันนั่งนิ่งเหมือนรูปปั้นเย็นชา ลลิตารู้สึกถึงความตายใกล้เข้ามา หัวใจของเธอเต้นดังเหมือนระฆัง เธอเลี้ยวรถเข้าถนนแคบๆ กำแพงสูงใหญ่บังแสงจันทร์ กลิ่นขยะเน่าลอยจากท่อระบาย ลลิตาจอดรถหน้าตึกเก่าสกปรก เงาที่เบาะหลังหายไปแล้ว ลลิตามองรอบตัวด้วยความกลัว ประตูรถยังล็อกแน่นหนาดี เธอคว้าโทรศัพท์จากกระเป๋าสะพาย สัญญาณกลับมาแต่แบตเตอรี่ใกล้หมด ลลิตาโทรหาตำรวจด้วยมือสั่น เสียงผู้ชายตอบด้วยน้ำเสียงเย็น คุณอยู่ที่ไหนลลิตา ลลิตาชะงักเมื่อได้ยินชื่อตัวเอง กลิ่นเหงื่อของเธอผสมความกลัว คุณรู้ชื่อฉันได้อย่างไร ตำรวจหัวเราะเบาๆในโทรศัพท์ ทุกคนในดูไบรู้จักคุณ ลลิตารู้สึกถึงกับดักรอบตัว เธอวางสายแล้ววิ่งออกจากรถ ถนนมืดมิดเต็มไปด้วยเงา กลิ่นทรายเปียกติดจมูกเธอ ลลิตาวิ่งไปยังตรอกแคบๆ กำแพงเย็นชื้นสัมผัสมือของเธอ เสียงฝีเท้าดังตามหลังมา ลลิตาหันมองแต่ไม่เห็นใคร หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บ เธอซ่อนตัวในเงามืดของตรอก กลิ่นน้ำมันเครื่องลอยจากถนน เงาดำเดินผ่านไปอย่างช้าๆ ลลิตากลั้นหายใจจนปอดแสบ ชายคนนั้นหยุดที่ปากตรอก หมวกของเขาบังใบหน้าไว้ กลิ่นบุหรี่จางๆลอยมาใกล้ ลลิตารู้ว่าเขากำลังหาเธอ เธอเห็นแสงวาวจากมือเขา มันเป็นมีดที่สะท้อนแสงจันทร์ ลลิตากัดปากจนเจ็บเพื่อเงียบ ชายคนนั้นเดินจากไปในที่สุด ลลิตาวิ่งไปยังท่าเรือใกล้เคียง กลิ่นน้ำเค็มผสมปลาเน่าลอยมา เรือเล็กจอดเรียงในน้ำมืด ลลิตากระโดดขึ้นเรือลำหนึ่ง พื้นไม้เปียกชื้นลื่นใต้เท้า เธอซ่อนตัวใต้ผ้าใบเก่า กลิ่นน้ำมันและเชือกเกาะจมูก เสียงคลื่นกระทบเรือดังเบาๆ ลลิตาคิดถึงวีระและอรัญญา แหวนเปื้อนเลือดยังอยู่ในกระเป๋า ข้อความบนกระดาษหลอนใจเธอ รู้ความจริงแล้วเธอต้องตาย ลลิตาเริ่มสงสัยทุกคนรอบตัว วีระหายไปตั้งแต่คืนนั้น อรัญญาอาจไม่ได้ตายอย่างที่คิด หรือทั้งสองวางแผนอะไรบางอย่าง ลลิตาค้นกระเป๋าเพื่อหากระดาษ แต่พบจดหมายฉบับใหม่ในนั้น มันถูกยัดไว้โดยที่เธอไม่รู้ กลิ่นหมึกสดใหม่ลอยออกมา ลลิตาคลี่จดหมายด้วยมือสั่น ลายมือเหมือนกับข้อความก่อนหน้า คุณหนีไม่พ้นความจริงลลิตา หัวใจของเธอหยุดเต้นชั่วขณะ จดหมายนี้มาจากใครกัน ลลิตามองไปรอบท่าเรือ เงาดำยืนอยู่บนฝั่งห่างออกไป แสงจันทร์ส่องใบหน้าของเขา มันคือวีระที่ยิ้มเย็นชา ลลิตารู้สึกถึงความจริงที่น่ากลัว วีระไม่ได้หายไปจากเธอ เขาคือคนที่ตามล่าเธอ กลิ่นน้ำหอมของเขาลอยมา มันผสมกับกลิ่นความตาย ลลิตากระโดดลงจากเรือ น้ำเย็นเยียบซึมผ่านเสื้อผ้า เธอว่ายไปยังฝั่งอีกด้าน คลื่นซัดร่างเธอไปมา กลิ่นเกลือเค็มเต็มปากเธอ ลลิตาคลานขึ้นฝั่งด้วยความเหนื่อย พื้นทรายเปียกติดร่างกายเธอ เธอมองกลับไปที่ท่าเรือ วีระยืนนิ่งมองเธออยู่ ดวงตาของเขาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ลลิตาวิ่งเข้าเมืองด้วยใจสั่น แสงไฟจากร้านค้ายังสว่าง กลิ่นอาหารย่างลอยในอากาศ ลลิตาเห็นร้านกาแฟเล็กๆ เธอเข้าไปนั่งในมุมมืด กลิ่นกาแฟหอมช่วยให้ใจสงบ พนักงานมองเธอด้วยสายตาสงสัย ลลิตาสั่งกาแฟด้วยเสียงสั่น เธอเปิดจดหมายอ่านอีกครั้ง มีข้อความเพิ่มที่ด้านหลัง อรัญญารู้ทุกอย่างตั้งแต่แรก ลลิตารู้สึกโลกหมุนรอบตัว อรัญญาเป็นคนวางแผนทั้งหมดหรือวีระหลอกใช้เธอตั้งแต่ต้น ลลิตาคิดถึงแหวนเปื้อนเลือด มันอาจไม่ใช่ของอรัญญา กลิ่นกาแฟเริ่มทำให้เธอคลื่นไส้ ลลิตามองออกไปนอกร้าน เงาของวีระปรากฏที่หน้าต่าง เขายิ้มแล้วชูมีดให้เห็น ลลิตาวิ่งออกจากร้านทันที ถนนดูไบเต็มไปด้วยผู้คน กลิ่นน้ำหอมแพงผสมเหงื่อ ลลิตาเบียดฝ่าฝูงชนไป เสียงหัวใจดังก้องในหูเธอ เธอรู้ว่าวีระตามมาไกล ความจริงเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แต่ความจริงนั้นนำพาความตาย ลลิตาต้องหาทางรอดให้ได้ เมืองนี้เต็มไปด้วยความลับ และความลับนั้นอาจฆ่าเธอ